โค้งสุดท้ายบ่มาตามน้าอ้อย ทั้งยาก อัน มดปั้นถ้วยอีกบ่กะนะ
อุ้ย ว่างหันนี่ดิออกกัน
ฮะ
มันออกอยู่แต่ว่าบางคนก็ตีเป็น25 52บางคนก็ตีเป็น มันหลายตัวเนาะมันเหลียวแบบนั่นน่ะไหม มันเป็นตัวเลขอยู่เด้
แล้วแต่คนตีถูกกันบ่
อืม แล้วแต่คนสิตีถือ
ยากบ่ได้มาแหม คือได้ยินข่าวว่าเจ้าถูกอยู่
แม่นข้อยถูก150ข้อยถูกสามตัวโต๊ด
หัวหน้า ถูกสามตัวโต๊ด
กับฝันนั่นบ้านเลขที่นั่นรอบสุดท้ายแล้วเว้าสู่หมู่ฟังอยู่เด้
จ้าบ่ได้มา
ว่าอั่น ก็ฝันว่าเกี่ยวกับเรือนข่อยเรือนข่อยเป็นงานแต่งซั่นดอกเลยว่าจั่งซี้
จ้า
แต่ว่าเป็นงานแต่งบัด ว่าแต่งงานเรือนอันอยู่เรือนเจ้าของแล้วว่าน้องสิแต่งงานน้องเลยไล่ขามาเรือนไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่เรือนว่าซั่นนะเลยมาเรือนมาเรือนแล้วก็บ่แม่นเรือนคือบ่คือเรือนเจ้าของเดะกลายเป็นเรือนเขาเจ้าก็เลยบ่เล่นบ้านเลขที่เจ้าของ
จ้า จ้า
ก็เลยไปเล่นบ้านเลขที่เขาเจ้าหลายกว่าเรือนเจ้าของ
บ้านเลขที่เขาเจ้าตัวใด
อันบ้านเลขที่เพิ่น51
บ้านเลขที่เจ้าเด้
บ้านเลขที่ข่อย52อัน125
เอ้ามันเลขตัวเก่า
ออกบ้านเลขเออมันเลยออกตัวเก่าออกบ้านเลขที่เจ้าของก็เลยซื้อถิ้มไว้50
ออกบ้านเลขที่เจ้าของ
บาท
ก็เลยถูก
เออ
เราได้ยินว่าถูกสามตัวโต๊ดเอามาแต่ไสน่ะ
สามตัวโต๊ดนั่นก็เบิ่งเอานำหมู่คือกันแหละ
<laughs> โอ้ยคนสิถูกเนาะซื้อจั่งใดก็ถูก
เออ
ฝันเลขตัวเก่าก็ซื้อก็ถูก
ฝันเลขตัวเก่าก็ฝันเห็นผู้บ่าวเก่าดีรอบว่าหันก็ได้
อืมฝันเห็นผู้บ่
เพื่อมันสิออกตัวเก่าบ่เอ้าซื้อลองเบิ่งบ้านเลขที่เลยซื้อถิ้มไว้50 บาท
อืม
ก็ออกบ้านเลขที่อีหลีเดะ
จ้าแล้วงวดนี้คือได้ยินข่าวว่าฝันแล้ว
ฝันอยู่
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าเจ้าของปวดฉี่ว่าตรงๆเว้าก็บ่ม่วนนะว่าสุภาพ
จ้าจ้าคำที่ไม่สุภาพ
ฝันว่าเจ้าของปวดฉี่แต่ว่าคันฝันว่าเจ้าของปวดฉี่นี่
จ้า
บายฉี่บายเหี่ยวนี่ข้อยถูกเลขเด้ข้อยมีเงินเด้แต่ว่าคันข้อยฝันเห็นเลือด
บ่ ฤทธิไผฤทธิมันฝันบ่คือกัน
เสียเงิน อืม
คันฝันแบบนี้ได้เงิน
แม่น ฝันแบบนี้ได้เงินเฮ็ดจั่งใดก็ได้เงิน
เอาเว้าเป็นตามันแท้
อืม
ซื้อไว้ตัวใดแล้วบัดนี้
ข้อยซื้อ81
81 หางเดียวบ่
ซื้อลอตเตอรี่ ตัวเดียวนี่ล่ะบ่ทันได้ซื้อตัวอื่นอีกอยู่
ซื้อไว้แล้วฝันแบบนี้มั่นใจว่าเข้า
ก็ว่ามันสิเข้าล่ะแต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่8ซื่อๆแหม
บ่
อืมบ้านเลขที่เรือนพ่อใหญ่นั่นบ้านเลขที่8นั่งขี้เรือนเพิ่นเด้อยู่ห้องน้ำ
โอ้ไปถ่ายอยู่เรือนเพิ่น
อืมเรือนเพิ่นเป็นงานจักเป็นงานหยังเขาเจ้าฟักเนื้อฟักลาบอยู่เรือนนั่น
โอ้ บ้านเพิ่นเป็นงานฝันว่าบ้านเพิ่นเป็นงานเจ้าก็ไปไปแล้วไปนั่งถ่ายอยู่เรือนเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่น8ตัวเดียว
อืม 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 อืมสิตี8หยังล่ะบัดนี้
อะแล้ว81เจ้ามาแต่ไสหั้นน่ะ
81เขาเจ้าก็ว่าตีขี้เป็น1เนาะก็เลยซื้อ 81แต่ว่าเพิ่นบัดอยู่หมู่เก้าก็เลยว่า
อ๋อ เลยซื้อ
หรือมันสิออก89บ่ซั้นดอกเพราะว่างวดก่อนก็ฝันงวดก่อนก็ได้มา589แม่นบ่
จ้า
บัดนี้มื้อคืนก็มาฝันว่า ผัวเก่ามาอีก เห็นผัวเก่าน่ะแหมเห็น
อา
หลานชายเจ้านั่น
เออๆๆๆ
ต้อยนั่นล่ะ เออ ว่าเพิ่นมา ขอคืนดีพะนะว่า
จ้ะ
ก็เว้ากันธรรมดาอยู่แต่ว่าก็บ่ได้อิหยังมากมายจั่งซี้นะ
จ้าๆ
แล้วว่าหรือมันสิออกตัวเก่าเจ้าของซื้อบ่หรือมันสิออกตัวเก่าแบบใดซั้นดอก
อ๋อที่
เลยว่าก็เลยคิดไปว่า
ซื้อ81ไว้อืม
คือกันกับรอบนั้นรอบนั้นก็ฝันเห็นผู้บ่าวเก่าสิสานต่อเบิ่งว่ามื้อใดบัดนี้เลาะๆเลขสิออกก็สิฝันอีกเทื่อสุดท้าย
อื
นั่นล่ะส่วนมาก
ม
คันฝันก็สิฝันสามเทื่อต่อกัน
จ้ะ
เลยสิลองเบิ่งก็เลยซื้อถิ้มไว้นั่นล่ะ 81
งวดนี้ซื้อไว้แล้ว 81หาเลข3ตัว981บ่
เออ
คือบ่ทันได้ว่า
บ่คันได้ว่า981คันว่า981ก็บ้านเลขที่เพิ่นเนาะ
บ้านเลขที่เพิ่น
แม่น บ้านเลขที่8แต่ว่าเพิ่นอยู่หมู่เก้าไง
อืม บ้านเลขที่8อยู่หมู่เก้าอาลูกหลานผู้ใดแล่นเป็นตาตกแท้ แหน่ขาน้อยๆเนียนแหมคือแล่นดีแท้
เออ บ่ย้านบ่หยัง
ตกลงหันบักเลิกเดะนั่นน่ะมันเป็น โอ้มันลงเป็น
ว่าขี่เขาเจ้าตีแต่ว่าก็เอามือมาบายดากอยู่เดะแต่ว่าข้อยก็ตี 85อยู่
อื ม
ข้อยก็ตี85 81ล่ะวะบ่ถึงก็ได้แต่ว่าก็ซื้อแต่81ไว้
ตี 8
ซื้อนำเพิ่นนั่น ซื้อนำลอตเตอรี่นั่นเพิ่นก็เลยบอกว่าให้เขาเจ้าตีเป็น1ว่าจั่งซั้นเนาะแต่ว่าบัดว่าเอามือบายดากเจ้าของเดะมาล้างดากเจ้าของขี้กองบักใหญ่
อืม อืมแต่ว่าฝันว่าเรือนเขาเจ้าเป็นงาน
แม่นเลยถามบ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่8เออ8ซื่อๆนี่แหม
8ซื่อๆ
เออหมู่เก้าพะนะว่า
อืม
ก็เลยบ่รู้ว่าสิตีตัวใดก็เลยว่า85บ่หรือ81ก็เลยบ่รู้ว่าขี้เขาเจ้าตีเป็นหยังเพิ่นก็เลยว่าขี้ตีเป็น1พะนะแม่ค้าน่ะ ก็เลยเอา81
จ้ะ เอา81ไว้แล้ว
มักแต่ว่ามักอีหลีนั่นก็ 85มัก 85เด้อ
มัก 85 สรุปว่าสิลงทุน85กับ81
แม่นแม่น 85 81
สองคู่ 85กับ81แต่ว่าซื้อไว้แล้วจริงๆได้แต่81 85ยังบ่ทันซื้อ
แม่นแต่ว่าก็มักตัวเก่าที่เจ้าของซื้ออยู่เดะ589นั่นข้อยก็มักอยู่89น่ะข้อยก็บ่แน่เดะเพราะว่าเพิ่นอยู่หมู่เก้าแหมมัน8ซื่อๆเนาะ
อา
เพิ่นก็อยู่หมู่เก้าจั่งซี้แหมเทื่อมันออก
บ้านเลขที่ 8ซื่อๆอยู่หมู่ 9
แม่นแม่นเทื่อว่า89สิว่าจั่งใด เพิ่นก็จั่งสิบ่ได้ว่าเดะเลขออกวันศุกร์แหม
อ๋อสิซื้อ589นำกับ81กับ 85ถ้าเลขสองตัวมันก็สิมี89 85 81มีส่ำนี้แม่นบ่น่ะ
แม่น อืม
เอาใกล้ๆมื้อจั่งมาตามอีกเนาะ
จ้ะ
น้ำมนต์เขียน89อีกตัวหนึ่งเพราะบ้านเลขที่8อยู่หมู่บ้านเลขที่8หมู่9มันก็เป็น 89
แม่น แม่น เทื่อมันออกมาเพิ่นก็จั่งสิบ่ได้ว่า
เนาะ
เพราะว่า ก็คือกันกับเลขศาลนั่นล่ะบางคนก็ตีศาลเป็นเก้าข้อยก็บ่เคยตีเดะข้อยเว้าสู่เขาเจ้าฟังนี่แหมข้อยก็ว่าเดด็กน้อยก็นำห้านำหกเนาะผู้ชาย
อืม เนาะ เออ
เออก็ยังออก
อืม
ได้ตีเป็นนะ
ที่ว่าเจ้าอุ้มเด็กน้อย
เออเดี๋ยวข่อยฝันว่าข่อยอุ้มเด็กน้อยนั่นล่ะข้อยก็ตีบ่เป็นเด้
เออ แม่น
ฝันเห็นศาลน่ะ จักสิตีจั่งใดเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นก็มีแต่ให้มาจั่งซี้
ค่ะ
คันบ่อั่นฝันว่าอั่นเรือนเจ้าของเป็นงานแต่งนั่นก็บ่ถูกเด้2552นั่นก็ได้
อืม
แม่นบ่คันเจ้าว่า
แม่น
เพิ่นก็มาให้ฝันรอบสุดท้ายนี่ล่ะเพราะเจ้าของตีเลขบ่เป็น
อืมเพิ่นว่าให้แล้วตีบ่เป็นเลยมาเข้าฝันว่าจั่งมาให้ฝันใหม่เนาะ
อืมจั่งมา
ฝันว่าบ้านเจ้าของเป็นงานหยังมันเป็นเลขตัวเก่าผู้ใดสิกล้าซื้อหลายเนาะ
แม่นหนูเลยซื้อถิ้มไว้หนูย้านเขาเจ้าว่า ซัวแท้จั่งซี้นะเอ้าเอาไว้จัก50
อืม
บาทก่อนนะซั้นดอกก็เลยซื้อ
เลยซื้อน้อยๆซื้อบ่หลาย
125แล้วก็2552ตัวละ50คูณ50 ส่ำนั้นล่ะ
อื ม
ปกติข้อยสิซื้อตัวละ100คูณ100ไป
มันเลขตัวเก่าเลยบ่กล้าซื้อหลาย
แม่นเลขตัวเก่าเลยบ่กล้าซื้อหลาย
วันนี้สิซื้อส่ำนี้81 85 89
แม่น
แต่ว่าตัวที่ซื้อไว้แล้วคือ81
มันออก
85กับ89ยังบ่ทันซื้อจะซื้อสามคู่นี้นะคะ
บ่เคยฝันได้เลขเป็นตัวเลขจักเทื่อเดะ
อืมฝันแต่เกี่ยวบ้านหลังนั้นหลังนี้เนาะ
ฝันแต่เกี่ยวแบบนี้ล่ะแต่ก็ออกดีดีเดะคันตีเป็น
อื ม
คือรอบตีเป็นบ้านเลขที่เจ้าของนั่นล่ะ ก็ซื้อ15 1551
อ๋อฝันเกี่ยวบ้านเลขที่8ตัวเดียวบ้านเพิ่นเป็นงานอยู่หมู่เก้าก็เลยตี89เลขที่เพิ่นซื้อไว้มี81เพิ่นจะซื้อ81 85 89ซื้อส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวใกล้ๆมื้อจั่งจะมาตามน้าอ้อยอีกเพื่อน้าอ้อยฝันเป็นโตเพื่อฝันว่ามีคนฮ้องบอกเป็นโตเนาะจั่งจะมาตามใหม่
แม่นอีหลีเพิ่นบ่เคยบอกเป็นตัวจักเทื่อเดะเลขที่เป็นตัว
ช่วงนี้คือสิบ่หยุดแล้วเนาะ แม่นบ่กู้มันแล้วไปตัดอ้อยแล้วไป
บ่ทันแล้วยังอยู่ไร่หนึ่งอยู่มัน <chuckles> บ่ทันได้กู้อยู่
แหม มันหลายหายหลายเนาะ แล้วช่วงนี้เจ้าคือได้มาขายของคันปกติหาโตยากกะด้อ
<chuckles> ว่างช่วงนี้แต่ปานนั้นก็บ่ทันได้กบมันแล้ว
อืม หั้นแหล้ว
กบมันแล้ว
ไปกู้มันแหน่แล่นมาขายของแหน่เนาะ
แม่น
ถ้าปีใหม่นี่คือหยุดอย่างเดียวเนาะ
ปีใหม่หนูก็มาขายของแล้วบัดนี้
ปีใหม่มาตลอดเพราะว่าเทศกาลเนาะเทศกาลพอ
แม่น
อันปีใหม่อยู่นี่คนหลายบ่บ่จ้ะ
ขายได้
หลายอยู่เดะ
หลายอยู่แม่นบ่
นะคะเพิ่นขาย
คนหลายปีใหม่
น้าอ้อยเลาขายไข่ข้าวขายข้าวขายลัง
ว่าสิเซาขายไข่สิไปเอาบักหอยมาขายคือเก่า
หอยหยังหอยสด
หอยนานี่หอยสดสดนี่ล่ะปกติก็ขายหอยนาหอยขายกบ
หอยนา
ช่วงนี้ขายดีบ่คะ
ขายเขียด บ่เงียบ
เงียบ
เงียบแม่นบ่
แม่นสงสัยคนย้าน
รอขายช่วงปีใหม่เนาะ
คนย้านแบบคือจั่งซี้ล่ะมันกระทบเบิดซุอย่างเนาะกระทบเบิดซุทางเดะ
แม่น แม่น
หน่อยหนึ่งก็เว้าตรงตรงว่าหนึ่งเขาเจ้าก็สูญเสียลูกก็มีบ่อึดบ่อยากเขาเจ้าก็บ่มีกะจิตกะใจย่างเดะบัดนี้
แม่น แม่น
นั่นมันก็บ่ดีซี้แหม
อา เพิ่นขายไป
มันก็หัวแต่ราคา
จ้าผู้ใดอยากมาอุดหนุนน้าอ้อยก็ขายอยู่นี่เด้อค่ะอยู่ตลาดกลางดง ตลาดดงระแนงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ขอบคุณน้าอ้อยหลาย ๆ ที่มาแบ่งปันนะคะให้
จ้า
FC โชคดีกับแนวทางของน้าอ้อยนะคะ
จ้า
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจังจะมาตามใหม่นะคะ
ตีเอาเด้อผู้ใดตีเป็นแม่ค้าตีบ่เก่ง
บ้านเลขที่9บ้านเลขที่8ตัวเดียวเป็นงานอยู่หมู่9บ้านเลขที่8หมู่9นะคะ
จ้า
แต่ว่าตัวที่เพิ่นซื้อไว้คือ81